กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
บางครั้งหัวใจไหล เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางนี้เนอ ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา
ใครจะอยู่ใครจะไปอีกไหมนะ A หรือ
ใช่
B ครับ A หรือ B ต้องครับ นี่ คนแต่เช้ายังได้อยู่นะ
โอ้โห
เช้ายังได้อยู่ A B B เช้ายังได้อยู่ A B B แม่อันนี้ก้อยนี่สำเนียงน่าจะได้นะพัทลุงเนี่ย
สำเนียงมาแล้วแต่
ถูกไหมสำเนียงมาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่เนื้อเสียงหรือว่าวิธีการร้องมากกว่าผมคิดว่านะแม่เดินสง่ามาเลย
เดี๋ยวดูว่ามันต้องมีจุดอื่น นี่นี่นี่
กลับไปการในแอคน่าดู
จริงเลย
สร้อยอาจารย์พาโชคให้
นี่
นี่
เน่
อาจารย์มอบให้ที่หัวหินครับ
อาจารย์ <coughs> เสมอครับอันนี้อาจารย์ให้เสมอนะ
แปลกครับไอ้งวดนี้ไม่มีใครขาดสักคนเลย นะครับของน้องก้อยกวีดินได้ลูกนวล
ฮะ
เสียงที่นวล
นวลอ๋อ
แต่ว่ามันยังไม่ได้ต่อเนื่อง ภาษาคำยังเคี้ยวคำยังไม่ได้
ครับ
ส่วนของพี่เช้า ได้ลูกของความที่แข็งกว่าแต่ก็ยังไม่มีลูกนวล นะครับก็คือดีกับมีดีกับมีด้อย
ทั้งคู่
ทั้งคู่ครับ
เอาแล้วครับเลยยังอันนี้ให้เสมออยู่นะฮะ
กรรมการนี่ให้5 เสียงเลยนะฮะ
สำหรับพี่ก้อยหอมมองว่าพี่ก้อยบีบไปหน่อยช่วง A1 เหมือนช่วงที่ขึ้นมาค่ะ มันบีบ
มากไป
แต่พี่ก้อยได้ลูกขยี้ลูกเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่หอมชอบนะคะซึ่งพี่เช้าไม่มีตรงนี้ แต่หอมก็ยังรู้สึกว่าเนื้อเสียงเขาอะต้นทุนเขาอะคือเขาแบบอาจจะไม่ต้องร้องขยี้แต่คือด้วยเนื้อเสียงของเขาอะมันดันไปคล้ายอาจารย์ไข่มากกว่า จริงๆถ้าเกิดพี่เช้าฝึกเรื่องลูกขยี้หรือหนักเบาได้อีกอะ จะมีความเหมือนมากๆมันขาดความหวานตรงนี้ไปค่ะพี่เช้าค่ะแต่ว่าก็ยังเลือกให้พี่เช้าค่ะ
จริงๆผมชอบทั้งสองคนเลยนะครับคุณก้อยก็ทำได้ดีคุณเช้าก็ ดีขึ้นกว่าเพลงที่แล้วนะครับแต่ว่าที่ให้ชนะ ที่ชอบคุณเช้ามากกว่า อารมณ์เพลงการถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้กินใจ
นี่
หนูว่าถ้าเสียงนะหนูเห็นด้วยกับที่อาจารย์ยกเสมอนะครับแต่ณเช้าเนี่ยมาชนะก้อยตรงที่ว่าอารมณ์เพลงวันนี้น้องก้อยอาจในเรื่องอารมณ์เพลงอาจจะดูชิวๆไปนิดนึงแต่ณเช้าเนี่ยตั้งแต่เพลงที่แล้วนะที่หนูชอบอารมณ์เพลงนะพอมาเพลงนี้มันพีคขึ้นไปอีกไงเขาอินอ่ะเขาอินกับเพลงอะไรเงี้ย
อย่างสองท่านเนี่ยผม เปรียบเหมือนว่าการใช้ เหล็กเส้นดึงรถ กับใช้เชือกดึงรถ
นี่เอาเหล็กเส้นมาดึงรถกับเชือก
เหล็กก็สามารถดึงได้
ครับ
เชือกก็สามารถดึงได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเสมอกันนะ ให้ถ้าเหมือนคล้ายๆอาจารย์
ไม่ใช่สิแล้วทำไมอ่ะเหล็กกับเชือกมัน
ก็ถ้าคนมองแต่สมมติเรายืนมองอยู่เนี่ย
ดูเหมือนว่าเหล็กจะแข็งแรงกว่าเชือกแต่จริงๆแล้วมันดึงได้
เกี่ยวอะไรกับคู่นี้
ก็เปรียบเทียบในเรื่องของการร้อง
การร้องเหมือนกัน
ไม่แล้วใครเป็นเชือกใครเป็นเหล็ก
ผมเปรียบให้พี่ก้อยเป็น เหล็กแล้วก็อย่างพี่เช้าเนี่ยเป็นเชือก
ครับ
ด้วยอารมณ์และฟีลลิ่งในการร้องเนี่ย เหมือนกับเรามองอย่างทุกครั้งที่เราเวลาผมไปดูศิลปินหรือไปดูใครร้องเนี่ยถ้าบนเวที ยืนร้องเฉยๆ คนเดียวในประเทศที่ให้ความสนใจได้ อาจารย์เพชร
ยืนนิ่งๆ
ยืนนิ่ง
ยืนนิ่ง
เราไม่รู้ว่าบางทีเขาคุยกับใครเราก็ไม่รู้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นศิลปินอื่นมีท่าทาง
มีท่าทางแต่ศรเพชรจะยืนนิ่ง
จะยืนนิ่งคือคนเดียว
ทำได้คนเดียวในประเทศไทย
ส่วนพี่เช้าเนี่ย คือได้อารมณ์ในเรื่องของท่าทาง
เปรียบเหมือนเชือกไงมีหย่อนมีตึงมีหย่อนมีตึง
คือเสมอในเรื่องของเสียงนะแต่ว่ามาได้อารมณ์ในเรื่องอารมณ์ของเหมือนกันการพูด
ตรงนี้มีหย่อนมีตึงมา
ครับอารมณ์เสียงอารมณ์เพลงขอบคุณมากครับ
ครับ
พูดมาตั้งนานก็จะสรุปแค่นี้แหละ
เอาแต่เขาพูดเนี่ยหมายความว่าปรัชญาเขาเลยนะเอาเหล็กดึงรถเนี่ยนะเหล็กเนี่ยนะเวลามันดึงรถเนี่ยนะถ้าสมมติว่าคันหน้ามันหยุดไอ้คันหลังมันหยุดเลยนะเพราะมันแข็งนี่มันไม่ดันเข้าแต่ถ้าเป็นเชือกนี่คันหน้าหยุดคันนี้ยังมีไหลๆแล้วค่อยหยุด
ก็
ชอบจินตนาการ
ครับ
เพลงของอาจารย์ไข่เนี่ยคือเป็นเพลงที่มี จินตนาการและมีอารมณ์เพลงสูง
ครับ
ผมชอบที่เขาเปรียบเทียบใช่ผมว่าคุณก้อยเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติแต่ว่าคุณเช้าเนี่ย ค่อนข้างเป็นธรรมชาติถึงจะมีความเหมือนไม่มากแต่ความคล้อยตามมันสูง
ยังเป็นคนเดียวกันอยู่อารมณ์เพลงไง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคุณก้อยก็ดีมากนะครับคล้ายหมายความว่าทำได้ดีมากอาจจะเสียงขึ้นจมูกหรือความกว้างของเสียงน้อยกว่าอาจารย์ไข่โดยธรรมชาติเสียงของคุณเช้าคล้ายกว่าในอันนี้ก็เลยยังเลือกคุณเช้าอยู่ครับผม
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเอาละแต่
พี่เช้านะครับไปสองแล้วนะฮะได้ไปสองแล้วนะ
ก้อยพ่ายแพ้เข้าไปนะวันนี้นะขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องก้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับ
เอาละคนสุดท้ายแล้วแต่เช้า
คนสุดท้ายถ้าพี่เช้าปราบได้คราวนี้เป็นแชมป์เลย
คนนี้เป็นแชมป์เก่าใช่ไหม
ใช่
เป็นแชมป์เก่านะ
มาดูกันไปพบกับเงาเสียงคนที่4แชมป์เก่าของเราครับเชิญ
เชิญมาคนนี้แชมป์เก่าแชมป์เก่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับวีรศักดิ์นะครับแอดวีรศักดิ์
คนละแอดกัน
เอาความกันนิดนึงมานี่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 ยืนตรงนี้นี่ ตัวเล็กๆน้อยๆคนจังหวัดอะไรบอกพี่แอดเข้าไป
จังหวัดเลยครับ
คนจังหวัดเลยพี่ตอนที่เป็นแชมป์เก่าเราได้อะไรทำอะไรอยู่ประกอบอาชีพ
ขายปลาหมึกย่างครับ
ขายปลาหมึกย่าง
ตอนนี้ไปขับรถแล้วครับ
เพราะว่ามันโควิดหรือไงเกี่ยวโควิดไหม
ไม่ใช่ครับแฟนมีท้องก่อนครับ
แฟนไปโดนอะไร
ก็ออกจากรายการนี้ก็ท้องเลยก็ออกจากรายการนี้ก็ท้องเลย
อ้าวจากรายการเรา
ฉลองแชมป์
พอได้แชมป์กำลังจะขับจังหวัดเลย
สุราษฎร์ตอนนั้นอยู่สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์
ก็ได้ลูกผู้หญิงครับตอนนี้ตั้งชื่อให้น้องอันดา
น้องอันดา
โอ้น่ารักกี่ปีละกี่ปีละ
ถ้ารวมวันนี้ก็2 ปีครับ
2 ปี
โอ้อันดายังเด็กอยู่ดิ
อันดาได้ขวบกับ2 เดือน
ขวบกว่าไงเดี๋ยวนะ
บวก9 เดือนไปใช่
จากวันนั้นมาวันนี้2 ปีเมียมต้องท้อง9 เดือน ตอนนี้ขวบ2แสดงว่า
เป๊ะ
แต่แอนนี่ไม่ธรรมดานะ
ถ้าวันนี้เขาชนะอีกอะ
โอ้โหยโอ้โหย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อันดาพับพอมีคนฟ้าใสอันดาฟ้าใส
ไม่ถามเช้าบ้างอะถ้าชนะขึ้นมาถ้าชนะ
วันนี้ชนะจะฉลองไหมครับพี่
จัดไม่ยั้งจัดไม่ยั้ง
นี่
จัดไม่ยั้ง
ผมก็แขวนผ้ามาด้วยนะ
แขวนผ้าเหรอ
หลายองค์เลย
ของเรามีอะไรดีพูดมา
ตาไข่ครับ
ตาไข่ตาไข่ตาไข่
อันนี้พระอาจารย์
สนใจพระอาจารย์ฟั่น
แล้วก็
ของภาคอีสาน
นี้ก็พญาครุฑครับ
อันนี้ของเขาของจริงหมด
อันนั้นลูกพระ
แล้วไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
บ้าจริงเชียวแล้วตอนนี้ทำอะไร
เป็นพนักงานขับรถบริษัทสมพงษ์โลจิสติกครับ
สมพงษ์โลจิสติกขับรถส่งของ
ส่งน้ำดื่มนะครับ
ส่งน้ำดื่มโอเคส่งอยู่ที่ไหนกรุงเทพไหมหรือว่า
ในกรุงเทพนะครับ
ในกรุงเทพเลยนี่เอง
แล้วก็ตามแบบคลังชนคลังครับ
จากคลังนี้ไปอีกคลังหนึ่ง
ครับ
รถบรรทุก
รถใหญ่หรือรถเล็กรถเยอะขนาดไหน
รถเทรลเลอร์ครับ
รถเทรลเลอร์เลยคุณก็จากคลังไปคลังไงเขาบอกแล้ว
อันนี้ต้อง
โอ้ยแล้วนั่งเทรลเลอร์หัวพ้นพวงมาลัยไหมเนี่ย
นั่งขับบนฝากระโปรง
ไม่ ไอตอนขับอะ
ขับไปตำรวจ
ไอตอนขับไม่เท่าไหร่ไอตอนเวลาเราขึ้นนะมันต้องอย่างงี้ อย่างงี้ต้องปีน
ไอตอนขับมันไม่เท่าไหร่ตอนเบรกเนี่ย
ยังไงป๋า
เดี๋ยว เบรกลึกอะเบรกลึกอะ
เบรกทีหายไปทั้งตัวเข้าไปอยู่
คนขับไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเบรก ล้อเล่นมาจริงๆเขาเลื่อนเก้าอี้สิ
แล้วแอดชอบงานไหนระหว่างขายปลาหมึกกับรถแอดชอบไหนมากกว่ากัน
ปลาหมึกกับขับรถ
ผมชอบคนละแบบครับ
คนละอย่างคนละอย่างกัน
ทำไมไม่ทำสองอย่างร่วมกันนะก็เอาปลาหมึกย่างแล้วก็แขวนข้างเทรลเลอร์ไปเลย
ไม่แม่เขาห้ามของรถของบริษัทเขามาจริงเชียว
ถ้าเกิดเอาปลาหมึกไปแขวนเป็นรถปลาหมึกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ไอ้บ้า
มาเป็นแถบข้างๆเลยบ้าเชียวโอเคนะแต่ว่าเราเป็นแชมป์อยู่นะเมื่อกี้ฟังเขาร้องแล้วเป็นไงมั่ง
ก็พอได้ครับ
พอได้อยู่นะแค่พอได้พอได้
แค่พอได้เว้ย พี่เช้าเขาบอกพอได้
โถ่
เหยียดย้ำกันอย่านะมีพระนะ
จานพอได้พอได้อันนี้ขายก็พือ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มาฟังตัวอย่างแสงจันทร์ครับอาจารย์เชิญ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวลใหญ่ ข้าจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ คิดถึง
เอาละ
ถ้าเป็นแฟนเพลงของอาจารย์ไข่เพลงนี้ต้องเหมือนมากนะเพลงนี้ต้องเหมือนมาก
เพลงนี้ไม่เหมือนจบเลย
คือการเลือกมาชิงแชมป์ที่เพลงนี้นี่ถือว่าเหมาะสมถูกไหมฮะเป็นเพลงที่เอกลักษณ์เลย นะใครชนะเป็นแชมป์ครับคู่นี้กับเพลงแสงจันทร์เชิญครับ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์หวนใหญ่ ข้าจมอยู่ในฟวัง เรไรเสียงไพรแววดัง ยิ่งฟังยิ่งเอาจับใจ คิดถึง เดินทางกลางเถื่อนกลางหมู่เดือนและหมู่ดาวเงนมองฟ้าดังมองหาเงาคงเงาว่ามันอยู่ในสายลม ผู้ใดสอนเจ้านำข่าวเหน็บหนาวและคืนคง หน้าตายนอยู่ทุกระทม พรางพรมอยู่ในสองตา วันไหว เอาใจและรัก ออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรัก ชุบชูใจให้ ตื่นฟื้นโอ้พันอยู่ทุกค่ำคืนในคืนที่มีแสงจันทร์อ่อนหวาน เอาความฝันไฟส่งเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมายืนฝากใจไว้กับแสงดาวดูขอให้มายืน อยู่ในนิทรา หลับฟ้า เอาความฝันไปส่งเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางมายืน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มายืนตื่นในนิทรา
แหม เพลงของมาลีฮวนน่านี่มันฟังแล้วมันเคลิ้มจริงนะเอาละตรงนี้ เหลือ2ตู้นะฮะตอนนี้ตู้จาก AS5G เหลือหมายเลข2และหมายเลข4บทลงโทษก็เช่นเคย
ลูกบอล
แต่ที่สำคัญใครชนะเป็นแชมป์คุณแอดครับไปตู้2พี่เช้าตู้4เชิญ
มาดูกันนะครับสุดท้ายแล้วเหลือคนเดียวคนนั้นจะเป็นแชมป์นะครับระหว่างคุณแอสที่เป็น A
อยู่ตู้ AS หมายเลข2นะฮะ
และคุณเช้าที่เป็น B
AS หมายเลข4ใครจะได้เป็นแชมป์ A หรือ B ครับ พร้อม ยกครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เอาความฝันไปส่งเราไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเฮลา ขอให้สถาอย่าลืมลางเลือน
โปรแสงสว่าง อารมณ์รุ่งรางมายืน ฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนขอให้มายืนตื่นในนิทรา
ใครจะได้เป็นแชมป์ A หรือ B ครับ A หรือ B พร้อม ยกครับ A A ครับ A
เอาแชมป์
โอเค
เอาแชมป์
โอเค
เอาแชมป์เก่าไม่ลง
คือผมว่าก็เหมือนทั้งคู่แหละ
เหมือนทั้งคู่แล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
มีความเหมือนทั้งคู่ครับ เดี๋ยวต้องดูเพราะว่าอันนี้อาจารย์ไม่เสมอแล้วนะอาจารย์มาที่แชมป์เก่าเลย
ใช่
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรฮะ
ลูกหนักเบาของเสียงเขา ลูกขยี้คำลูกล้วงคำ ลูกของการจิกคำลูกของลมเดียว ของเขามีนวลมีขยี้คำได้ดี
นี่ก็จะเหนือทางด้านมันนวลกว่าอะไรกว่าว่างั้น
นวลกว่านวลกว่า
นะอาจารย์
ลมเดียวเขาลมเดียวได้ไม่ได้ยาว
นี่
แล้วพี่เช้า ดีขึ้นไหม
พี่เช้าดีขึ้นดีขึ้นอยู่แล้ว
ดีขึ้นนะ
ไม่ใช่ว่าไม่ด้อยไม่ใช่ดีขึ้นเลยเพียงแต่ว่าไอ้ลงตรงลูกลมเดียวที่มันต่อเนื่องลูกล้วงคำลูกที่ต่อเนื่องที่ลมเดียวตรงขโมยลมนั้น
ยัง
ปล่อยนิด
ยังสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
โอเค
แต่กรรมการเสียงแตกนะคุณนะเป็น3-2นะพี่หอม
เพราะว่าเวลา ร้องไปมันสลับคะแนนเทใจกันไปเรื่อยๆเลย
ครับ
คือถ้าบอกว่าเพลงแสงจันทร์เป็นเพลงที่เป็นลายเซ็นของอาจารย์ไข่
ครับ
หอมอาจจะคาดหวังมากไป
โอ้
หอมฟังอาจารย์ไข่แล้วหอมรู้สึกว่าอาจารย์ไข่ร้องแล้วอิมแพค แต่พอวันนี้สองคนนี้ร้องไม่อิมแพคคือ
ไม่กระแทกใจเท่าที่อาจารย์ร้อง
ไม่กระแทกใจเพราะว่าถ้าอันนี้มันเป็นเพลงลายเส้นของอาจารย์ไข่แล้ว
ครับ
มันต้องหวานมากกว่านี้มันต้องสะกดคนฟังมากกว่านี้ค่ะ
โอ้ยแบบฟังแล้วแทบจะร้องไห้
ใช่มันต้องเบอร์นั้นเลย
อะไรอย่างนั้นเลย
คือ พี่เช้า ยังได้เนื้อเสียงอย่างที่หอมบอกว่าเนื้อเสียงมีต้นทุนแต่ความหวานหรือความขยี้พี่เช้ายังไม่ได้ตรงนี้
ครับ
นะคะส่วนพี่แอดอะมาได้ตรงนี้ที่มันมัดใจหอมนะคะลูกขยี้ได้เยอะกว่าค่ะ
ชินมือกว่า
ใกล้ๆกันคนละแอดคนละแอด
คนละอย่างบ้าจริงเจียว เจิญ
จริงๆผมว่าผมคาดหวังว่าน่าจะสุดกว่านี้เพราะว่าของคุณเช้าก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับคุณแอดก็แชมป์เก่าแต่ว่า
นี่ไง ครับ
ถ้าจำไม่ผิด2 ปีที่แล้วเนี่ยตอนเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โห
ดีกว่านี้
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 น่ารู้สึกว่าดีกว่านี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณเช้าอาจจะใช้พลังมาเยอะตั้งเพลงนี้เพลงที่3แล้วด้วย
แอดดีกว่านี้ เหนื่อย
แล้วแอดก็ได้พักมาได้ออกมาปุ๊บนี่
ครับ
เตะรวบเลยนะครับ
แล้วร้อนวิกด้วย
ครับ
ครับ
คือเสียง อ้าว ไหนๆก็ไม่
ยังไม่จบรายการเลยคนเลยรู้ความจริงเลยบ้าจริงเชียว
ยัง
นี่พอถอดวิกกูนึกว่าอรชรมาเลย
บ้าจริงเชียว
วันนี้ น่าจะได้ความสดของคุณแอดที่ได้ร้องแค่เพลงเดียวแล้วออกมาปราบเลยนะครับคุณเช้าจะใช้พลังไปเยอะไปหน่อย
ครับ
นะครับก็วันนี้คุณแอด
ได้ไปนะ
หวังว่ามีน้องของน้องอันดาใช่ไหม
น้องอันดา
เมื่อกี้ว่าจะกลับไปจัดเมีย
ไม่
คงทิ้งเป็นเดือนน่ะ
จัด เมียรอไหมหน้าสามรอแล้วตอนนี้
แพ้เขา
วันนี้รอบนี้เนี่ยก็ยังยกให้น้าเช้าอยู่
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มาตีคู่กับน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ไข่คือต้องว่าอารมณ์เพลงคือน้าเช้าเนี้ยได้ใจจากตั๊กไปคือในเรื่องของอารมณ์เพลง
โอ้ครับ
คือแบบมันทำให้เราคล้อยตามไปอ่ะเนี่ยไม่นึกไม่ถึงเลยนะว่าเออเป็นคนที่มีอารมณ์เพลงดีมากๆเลยนะจริง
เข้าค่ายรับเข้าค่ายไป
จะเอาไปตายคาค่าย
อย่างน้อยก็มีหลายแนวเพลงเวลาไปไลฟ์สด
แต่ต้องใส่วิกนะอย่าถอดหัวนะ เดี๋ยวนึกว่าเราชนมา แอดน้องแอดก็ดีนะป๊าแอดอะวันนี้แอดก็เสียง
แต่อารมณ์เพลงสู้นะเช้าไม่ได้สำหรับคุณ
เพราะแอดจะมีหวั่นไหวเลยพี่ตั๊กแอบสังเกตนะแอดจะมีเหลือบมองแบบนะเช้าเลยเพราะอารมณ์เพลง
มันไส้ไม่ได้อารมณ์เพลงมันไส้ไอ้แต่เช้าร้องอยู่ โถ โอ้โหโอ้
อ๋อไม่ใช่หวั่นไหวเหรออ๋อหมั่นไส้
ดูแววตายดูแววตา
แล้วแต่
ทั้งสี่ท่านเนี่ย
ครับ
สนับสนุนความสุขให้กับคนไทย
นี่
หรือว่าเพิ่มเติม มาเข้าที่คู่แข่งสองท่านนี้
คู่นี้
พี่แอดเนี่ย เอาเป็นใช้คำว่า มาตรฐานต่ำกว่าครั้งที่เป็นแชมป์ครั้งก่อน แต่ก็ ความกลมกลืน ความคมชัดอย่าง มี dynamic ในการร้องมีอะไรต่ออะไรหมายถึงว่าคำขึ้นแล้วก็ปลายเสียง จะแนวอาจารย์ไข่
เหมือน
ส่วนพี่เช้า ปลายเสียงอย่างที่ผมเคยบอกไปทิ้งให้อาจารย์สีเผือกบางท่อน อย่างสองท่านเนี่ยคือจริงๆให้เสมอได้เปรียบเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะอันนี้คือเขาผมเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ไม่จำเป็นน้ำเดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าคนเนี้ยปรุงแค่เนี้ยกินได้เราโอเคแล้วส่วนพี่เช้าเนี่ยกินไปปรุงไปกินไปปรุงไปปรุงกว่าจะสำเร็จคนนี้กินหมดแล้ว แต่ว่ารสชาติสรุปมาตอนปลายว่าปรุงเป็นรสชาติเดียวกัน
อร่อย
อร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือที่ร้าน ครับ
ผมภูมิใจตัวเองเหลือเกิน
ทำไม
ยกแต่เช้ายกแต่เช้า
ยกแต่เช้ายกแต่คุณยกแต่เช้าเลยใช่ไหม
ยกแต่เช้าเลยครับทุกเช้าเลยครับ
ถ้าเทียบกับ
ผมว่าดีคนละอย่างจริงๆคือคุณแอดเนี่ยเหมือนกว่าที่การร้องแต่เสียงผมว่าไปลูกกรุงแล้วตอนนี้
วันนี้เสียง
วันนี้นุ่มหล่อแล้วก็นุ่มไปมีเชสด้วยนะครับไปลูกกรุงแล้ว แต่การร้องน่ะคืออาจารย์ไข่
ยังร้องแบบอาจารย์ไข่
ใช่ผมว่าคุณเช้าเนี่ยเสียงคล้ายอาจารย์ไข่มาก
ครับ
จุดวางความกังวานอะไรเนี่ยคล้ายมากอาจจะมีความหนาน้อยกว่าพลังน้อยกว่าแล้วไอ้เรื่องรายละเอียดการร้องที่มีน้อยไปหน่อย แต่เวลาฟังแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นอาจารย์ไข่ไง คือแก้วเสียงแล้วก็ความกังวานของเสียงเสน่ห์ของเสียงอ่ะ เขามีเหมือนอาจารย์ไข่มากมากกว่าก็เลยเลือกว่าเราชอบอะไรผมเลือกชอบกังวานเสียงที่ไพเราะของอาจารย์ไข่แบบเนี้ยครับ
โอเคก็เลยเลือกเช้ายกแต่เช้า
ยกแต่เช้า
โอเคขอบคุณมากเอ้ยโถเอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สิ
อีกนิดเดียวขอบคุณมากครับพี่เช้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเชิญพักผ่อนทางด้านนู้นก่อน
เชิญครับ
นะฮะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับแชมป์เงาเสียงอาจารย์ไข่มาริฮวน่านะครับคุณแอด
แอดคทาวุฒิแชมป์เงาเสียงอาจารย์ไข่มาริฮวนน่า
พร้อมกับรางวัลพิเศษเป็นเตาแก๊สลัคกี้เฟลมให้ด้วยครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับศิลปินต้นฉบับของเรานะครับอาจารย์ไข่มาริฮวนน่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกรรมการทั้ง5ท่านของเราวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
วันนี้เราจะจบด้วยโชว์พิเศษครับเป็นศิลปินต้นฉบับอาจารย์ไข่นะครับร้องเพลงคู่คุณแอดแชมป์2สมัย
ใช่
แชมป์2สมัยครับ
ก็เป็นความสุขสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บางครั้งหัวใจละเหี่ยว เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งที่เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวได้
สัปดาห์หน้าพิเศษสุดกับการกลับมาอีกครั้งของศิลปินเงินล้านจากแดนใต้วงพัทลุง
มีบ้างไหมสักคน จะมาสนสอนท้ายรถพี่
และความสนุกในการแข่งขันเงาเสียงวงกางเกง
อายใช่ไหมที่มีฉันเป็นแฟนเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวมอมแมม
ให้ทักว่าเฮ้ยเอก เสียงเหมือนไก่กางเกง
มีเยอะ
เยอะเลย
แม่ยายปู่ย่าทวด
นอกบ้านเราไม่มีใครทักเลย
ทวดเนี่ยทวดเนี่ย
ครับฟังวงเกงทุกวันคือฟังจนตายฟังจนตายเลย
ฟ้าได้สั่งคนที่ใจเคยตามหา มาเพื่อลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา
และเพลงเพราะๆจากนักร้องเสียงดีน้องมี่เมืองสุพรรณ
ตื่นเช้าเดินตามเยาวนน จุงวัวชนคนกับวัว
กับนักร้องเสียงฮาคิงณภัทร
ว่าทำได้แกล้ววัวนั้นวันไหว เธอมองมาแต่ละ
ที่มา cover เรียกเงินล้านสนุกประทับใจมาว้าวกันได้ศุกร์ที่ 24 กันยายนนี้ 20:45 น.